จัดมาหลายตำรับหลายขนาดแล้วนะคะ กับความหวานที่ชีวิตของเราเนี่ยขาดไม่ได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ Sweet Time ของเราค่ะแพมขอปิดท้ายนะคะ ด้วยร้านขนมเค้กค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้มีความพิเศษนะคะ แตกต่างจากร้านอื่น และที่สำคัญนะคะ เจ้าของร้านเนี่ยเป็นสาวสวยที่มีความสามารถ และคุณผู้ชมหลายๆคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเธอเป็นอย่างดีค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรู้จักกับเธอเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะพร้อมที่จะเจอเจ้าของร้านหรือยังคะ
กลัว ไม่กลัวยอดไม่ได้ แล้วทีนี้เนี่ย
รับรองว่าสวยจริงๆค่ะตามมาค่ะ
ถ้าสมมติว่ายอดได้จะให้สองตัว แต่ถ้ายอดไม่ได้ก็ให้ตัว
นี่ไงเจ้าของร้าน
ใช่
พี่บีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นพี่บีนะคะ เจ้าของร้านเค้กแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงแพมขอเชิญพี่บีออกมาคุยข้างหน้าหน่อยนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
She was such a pretty girl with glowing eyes and yellow curls. Hey, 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 hey.
ค่ะอยากจะให้พี่บีช่วยเล่าหน่อยค่ะ คือแพมเนี่ยสงสัยค่ะ
ค่ะ
ว่าพี่บีเป็นผู้ประกาศข่าวใช่ไหมคะแต่ทำไมถึงมาเปิดร้านเค้กซึ่งแบบมันดูแตกต่างดูคนละขั้วเลย
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้ก็ต้องเท้าความไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยร้านนี้เกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะได้ ค่ะ
สี่ ปีแล้วด้วย แต่ผู้ประกาศเนี่ยบีเพิ่งมาทำได้ประมาณเข้าปีที่สาม
อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือธุรกิจเป็นของธุรกิจของที่บ้าน สามพี่น้อง คุณพ่อลงทุนให้เราทำร่วมกัน
อ๋อ ค่ะ
โดยที่เชฟขนมเค้กก็คือฝาแฝดบีเองค่ะ บีมีฝาแฝดคนหนึ่งชื่อเอ็มใช่ค่ะเขาก็ไปเรียนทำขนมมาที่เลอกอร์ดองเบอร์
อ๋อมีฝาแฝด ค่ะ
แล้วก็พอเรียนจบปุ๊บ แล้วก็อยากเปิดร้าน คุณพ่อก็เลยหาทำเลช่วยๆกันนะคะ แล้วก็เปิดร้านที่สาขาแรกที่แอดปาร์คทาวน์อินทาวน์ค่ะ แล้วก็มาที่นี่ได้เข้าปีที่สองแล้วค่ะ
อืม ขนมร้านนี้เป็นสไตล์ไหนคะ
สไตล์ผสมผสานค่ะ จะเป็นแนวญี่ปุ่นแล้วก็ฝรั่งเศสผสมกัน
ค่ะ
เชฟก็ไปเรียนเลอกอร์ดองเบอร์แน่นอนว่าต้องเป็นสูตรพวกขนมต่างๆเนี่ยก็ต้องเป็นฝรั่งเศส แต่ทีนี้เนี่ยเชฟตัวเชฟเองเนี่ยเขาชอบแนวญี่ปุ่น
ค่ะ
ซึ่งเป็นแนวแนว homemade
อ๋อ
ใช่ มันก็จะเน้นแป้งนุ่มๆ ไม่หวานมากจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะเป็นเน้นอะไรที่มันเบาๆ เหมือนคนญี่ปุ่นที่ชอบทานเงี้ยค่ะเราก็เลยมาผสมผสานกันเป็นเค้กเป็นรสชาติออกมา
ใช่
ก็เลยเป็นญี่ปุ่นผสมฝรั่งเศส แล้วก็มาที่นี่ก็จะมีเป็นเมนูเพิ่มขึ้นที่เป็นแบบพิซซ่าเค้กค่ะที่เซ็นทรัลพระรามเก้า
อืม ค่ะ พี่บีคะอันนี้เริ่มจากอะไรก่อนคะ
อันนี้นะคะเราก็เริ่มจากเอาแป้งที่เราเตรียมมาเป็นสูตรของเฉพาะของที่ร้านเนี่ยค่ะเอาไปอุ่นก่อนสัก
ค่ะ ค่ะ
สิบห้า วิก็ได้ค่ะ ให้มันอุ่นๆนิดนึงเพราะว่าเมนูนี้ต้องทานอุ่นๆร้อนๆเย็นๆอย่างเงี้ยสลับกันวิปปิ้งครีมที่สำคัญค่ะ
อืม อา ค่ะ
เป็นตัวที่สูตรเฉพาะของที่ร้านเหมือนกัน เราผสมกันเองไม่มีที่ไหนแน่นอน
ค่ะ
จะเน้นความนุ่มๆหอมๆค่ะ จะไม่ไม่หวานมากจนเกินไป อันนี้นะคะเป็น ช็อกโกแลตซอส
ค่ะ
แล้วก็ตกแต่ง
โรยข้างบน
ใช่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่พี่บีจะมาแนะนำแพมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นพิซซ่าเค้กเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็น best seller ของที่ร้านเลย อันนี้จะเป็นสามเบอร์รี่ ก็คือสตรอเบอรี่บลูเบอรี่
ค่ะ
แล้วก็ราสเบอรี่ค่ะ
triple berry
ใช่แล้ว ก็จะเปรี้ยวๆหวานๆค่ะเดี๋ยว
ค่ะ เริ่มจากอะไรก่อนคะ
เริ่มจากก็คือเตรียมแป้งไว้ใช่ไหมคะ แล้วอันนี้เป็นราสเบอรี่แยม
ค่ะ
ใช่ ก็จะอันนี้จะให้ความเปรี้ยวๆใช่
อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่
ใช่นี่สตรอเบอรี่สดจริงๆเลยนะคะ ของเราส่วนมากใช้
ลูกใหญ่มาก
ใช้ของนอกสั่งตรงมา เพราะว่ารสชาติมันจะหวานกว่าได้ชิ้นใหญ่กว่า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบลูเบอร์รี่
อันนี้ก็เป็น บลูเบอร์รี่
แล้วก็จะมาหยอด ตบท้ายด้วยที่ซอสสตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วปะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีไอศครีมวานิลาเช่นเคย คือพิซซ่าทุกจานจะเสิร์ฟกับไอศครีมวานิลาใช่
คือขาดไม่ได้ ไอศกรีมวานิลาเนาะ
ค่ะ นี่ triple berry พิซซ่าค่ะ
อันนี้เป็นอะไรที่คนที่มาจะต้องสั่ง
ใช่ แนะนำเลยค่ะ อร่อย
ค่ะ โอ้โห เค้กเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่บี
ใช่ ค่ะ เยอะมาก ก็จะมีทั้งเป็นเค้กแล้วก็พิซซ่าเค้กด้วย
อันนี้ก็ ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยแพมขอรู้เรื่องพิซซ่าเค้กนิดนึงเพราะ
อืม ว่ามาได้ยังไงใช่ไหม
ใช่แพมอยากรู้มากว่าไปคิดค้นกันมาได้ยังไงแบบพิซซ่าเค้กคือเราไม่เคยได้ยินไง
หน้าตาแปลกๆใช่ ก็คือเหมือนกับเราก็พยายามจะหาเมนูใหม่ๆอะค่ะจากเมนูเดิมของเราที่เป็นเค้กแบบเดียวแบบแค่สามเหลี่ยมทั่วไป
ค่ะ อ่าฮะ
เราก็อยากจะ
เหมือนเค้กที่ร้านไหนๆก็มี
ใช่ อยากจะทำไงที่แบบแบบว่านำเสนอให้รูปแบบมันไม่เหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคุยๆกันเล่นๆว่าเออเนี่ยพูดถึงทำของคาวแล้วหน้าตาเป็นของหวานก็ดีเนอะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยคุยๆกลายเป็นไอเดียขึ้นมา อ้าวแล้วทำยังไงล่ะ ก็มีการปรึกษากัน
ค่ะ
พี่ชายก็บอกต้องใส่ไอติมเพิ่มด้วยนะอะไรเงี้ย ก็มีการคุยกันจะมาเป็นหน้าเป็นพิซซ่าเนี่ยแหละค่ะ
อย่างอื่นล่ะคะ
อย่างอื่นด้วยอันนี้ก็คือเค้กที่ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยที่เราเปิดร้านมาค่ะ
อันนี้คืออะไรบ้างเอ่ย
สี่ปีแล้วที่ทาวน์อินทาวน์แล้วก็มาขายที่นี่ด้วยที่ขายดีก็จะเป็นสตรอเบอรี่
ค่ะ
shortcake ตัวแรก แล้วก็ตัวต่อมาตอนนี้ที่กำลังจะแซงโค้งเนี่ยจะเป็นมะพร้าวค่ะ
อืม
เพราะว่าข้างในเนี่ยจะเป็นมะพร้าวอ่อนจริงๆ แล้วก็เลือกที่แบบอ่อนจริงๆด้วย แล้วก็วางไว้
ค่ะ
แล้วก็บริหารความสดอย่างดีมากทำวันต่อวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนค่ะว่าอร่อยนะคะ แล้วก็สำหรับช็อกโกแลตที่เราบอกว่าเอ่อเน้นของฝรั่งเศส เราก็จะมีตัวนี้เป็นช็อกโกแลต crispy ค่ะ กล้วยหอมคาราเมลค่ะ บานอฟฟี่พาย
โอ้โฮ
ข้างล่างจะเป็นโอริโอทาร์ต แล้วก็เป็นคาราเมล
เห็นได้เลยว่าแบบเป็นชิ้นกล้วย
ชั้นหนึ่งแล้วก็กล้วยหอม แล้วด้านบนก็จะเป็นครีมสดตัดกัน
ค่ะ พอพูดถึงเค้กแล้ว พูดถึงพิซซ่าไปแล้ว
อืม ค่ะ
อยากจะทราบค่ะว่าน้ำแต่ละอย่างที่เอามาตั้งอยู่บนโต๊ะอันนี้มีอะไรบ้างคะ
น้ำดื่ม ใช่ ก็จะมีหลายอย่างค่ะ ที่ร้านเราจะมีทั้งกาแฟด้วย กาแฟของเราก็จะเน้นเอ่อเป็นกาแฟยี่ห้ออิลลี่ค่ะ ที่เป็นอันดับหนึ่งของอิตาลี ที่เขาจะมาผสมผสานเม็ดกาแฟถึงเก้าประเทศ สมูทตี้สีม่วงอันนี้นะคะ ก็จะเป็น
เป็นอะไรเอ่ย
Double B ค่ะ Double B นี่คือบลูเบอร์รี่กับ banana
อ๋อเหรอ
ใช่ ก็จะแบบว่าใครชอบผลไม้ก็จะเป็นกล้วย แล้วก็บลูเบอร์รี่เปรี้ยวๆหน่อยหวานๆผสมกัน
ค่ะ อืม กินพวกเค้กอะไรแล้ว
ใช่
แล้วก็จิบน้ำเครื่องดื่มด้วยเลย
เครื่องดื่มต่อได้เลยใช่ มีครบทุกอย่าง
ค่ะ
You are a friend of any sort, then play along and catch a cold. Nem kita bamos bang.
Ah, ne me quitte pas mon cher, ne me quitte pas. Ouh, ouh, ne me quitte pas mon cher.
แต่ก่อนที่เราจะจัดการทุกอย่างบนโต๊ะนี้นะคะ เดี๋ยวให้พี่บีช่วยฝากร้านนี้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมนะคะอยากจะมาทานนะคะก็มีอยู่สองสาขานะคะสาขานี้คือเซ็นทรัลพระรามเก้าชั้นห้านะคะขึ้นมาได้เลยค่ะอยู่โซนตรงกลางนะคะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งค่ะอยู่แถวแถวแอดพาร์คทาวินทาวน์นะคะอยู่ตรงเวิ้งของเทสโก้โลตัสนะคะก็คือเข้าไปได้เลยนะคะอยู่ชั้นหนึ่งค่ะใกล้ๆกับแมคคาเฟ่แล้วตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
เอามีโปรโมชั่นอะไรอะคะ
ใช่คือถ้ามาทานที่ร้านค่ะตอนนี้ครบสามร้อยบาทนะคะก็เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์หลังบิลแล้วก็ไปหย่อนกล่องหน้าร้านได้ค่ะทั้งสองสาขาเลยค่ะตอนนี้สามร้อยบาทลุ้นเฟอร์บี้นะคะหมดเขตวันที่สิบสองเมษายนนี้ด้วยก็คือหมดเขตปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะอัดคลิปค่ะลงไปในแฟนเพจร้านว่าใครได้ไปใช่พิเศษกว่านั้นก็คือสำหรับรายการ
ค่ะ อ๋อ อา
Food Diary ไหนๆวันนี้ก็มาถ่ายแล้วนะคะถ้าใครมาทานพิซซ่าเค้กเนี่ยที่น้องทำทานไปค่ะก็จะรับฟรีไปเลยเป็นคัพเค้กได้หนึ่งถ้วยค่ะมาได้ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่แหละค่ะเต็มที่เลยจูงลูกจูงหลานมากันได้หมด
ค่ะ พิเศษนี้ทั้งสองสาขาเลยหรือเปล่าคะ
แน่นอนค่ะสองสาขาเลยค่ะบอกว่ามาทานปุ๊บแล้วก็บอกว่าเออมาจากรู้จักรายการ Food Diary ค่ะก็ได้ไปเลยคัพเค้กหนึ่งถ้วย
และก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะเดี๋ยวพี่บีช่วยฝากบอกถึงคนรุ่นใหม่หน่อยค่ะ ที่เขาอยากจะคิดอยากจะทำอ่าธุรกิจอะไรต่างๆ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับน้องๆหรือว่ากำลังจะเริ่มเข้าหาธุรกิจของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กๆที่กำลังตามฝันของตัวเองก็ได้นะคะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรหรือว่ากำลังแต่ก็กล้ากลัวๆอยู่ค่ะแน่นอนค่ะว่าถ้ามีฝันแล้วต้องลงมือทำคือถ้าเราอยู่เฉยๆกลัวไปว่าไม่กล้าทำเราก็จะไม่ถึงสิ่งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากทำอะไรเราก็มุ่งมั่นให้เต็มที่แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะล้มไหมเราจะเราจะไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าทำไปก่อนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นประสบการณ์กว่าที่บีจะมีร้านในวันนี้ได้ก็โอ้โหเหนื่อยกันมากแล้วกว่าจะเห็นภาพสวยๆแบบนี้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เบื้องหลังนี่ก็มีน้ำน้ำตาอะไรกันมาเยอะแยะมากมายค่ะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่าถ้าเราไม่หยุดเดินเนี่ยเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เห็นสายตาเราก็ใช้สายตามองคนอื่นๆไปด้วยว่าเขาประสบความสำเร็จกันยังไงเขาผิดพลาดกันยังไงเราก็มาปรับปรุงเรื่อยๆพัฒนาอยู่ทุกวันแน่นอนว่าความฝันก็จะเข้าใกล้ความฝันอยู่ไม่ไกลแน่ๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะสำเร็จแบบพี่บีนี่เองนะคะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
Got me good. I like this right here. Check it out. Yeah, word on the street is that you're single. So, so baby, have you heard my single?
Sweet Time เพราะว่าชีวิตขาดความหวานไม่ได้ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมคงจะอบอวลนะคะ ไปด้วยขนมหวานที่หน้าตาน่าทานสีสันสดใสค่ะหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็คงจะมีความกระปรี้กระเปร่าสดใสขึ้นมาบ้างนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะจากกันค่ะทำขอฝากแฟนเพจ Food Diary by CP ไว้นิดนึงนะคะ ดับเบิลยู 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 ค่ะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ slash Food Diary by CP ค่ะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูนะคะ คลิปรายการย้อนหลังได้ค่ะ คุณผู้ชมพลาดตอนไหนก็สามารถเข้าไปดูได้หมดเลยนะคะ และสัปดาห์หน้านะคะ เราจะไปเปิดบันทึกกันที่ไหน คุณผู้ชมต้องรอติดตามชมนะคะ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะทำต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
And just remember that you're better than the rest. So baby, what's up? Even in your work clothes, What's up? You know how to work clothes, yo. What's up? Girl, you got me lost in your eyes. I'm in paradise. What's up?